เออ
Your uplink is down.
เรียบร้อยตาย เออตายหนึ่ง มีอีกปะวะจะหมดแล้วนะเลือดเนี่ยจะหมดแล้วนะ อะไรครับสวัสดีชาว BadNessGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ที่เกม Lawbreaker หรือเกมที่คนเรียกพี่เกมพี่ออย <laughs> ไม่ใช่นะครับวันนี้ครับเราจะมาเล่น อ๋อเหลือสองตัวเนาะที่เราจะมาเล่นกันนะก็คือหน่วย Battle Medic กับอ๋อ Titan นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับ เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Titan นั่นเองนะครับผมก็เป็นสาย อาร์ พี จี นะจ๊ะ โอเคครับแต่ว่าจริงๆมีอันนึงที่ไม่ปลดเนาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะปลดตอนไหนอันนี้ก็เป็นเบต้าเนาะโอเคครับกดเข้ามาครับ
Prepare for combat. Five, four,
เตรียมพร้อมครับ
three,
<laughs> แมงบักเข้ามานี่แล้วอ่าโอเคครับตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ใช้
two, one.
อาร์ พี จี นะครับผมเป็นอาวุธนะฮะแล้วก็มีปืนเป็นปืนช็อต
Take the uplink to your base and download data to win.
ไฟฟ้านะครับ ในการต่อสู้กับศัตรูนะครับ อ่าซึ่งมี skill กด shift เออตัวนี้จะไม่วิ่งเป็นเป็นตัวนี้ที่ไม่วิ่งนะรู้สึกนะครับแต่เป็นตัวที่อ่า
Uplink initializing.
ยิงยากอยู่นะ <laughs> เป็นตัวที่มี shift แล้วก็กด left shift จะเป็นการกระโดดเข้าไปอัดพื้นนะนี่ครับทุบพื้นแบบนี้
Uplink stolen.
อือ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 เค reload แล้วก็ระเบิดกด
Enemy uplink connected.
E นะครับเป็นการวางที่ช็อตไฟฟ้านะครับ อารมณ์เหมือนเล่นฟาราครับตอนนี้ เล่นฟาราที่บินไม่ได้ อืออือ อือเอาดิ โอเค reload
Enemy uplink severed.
ไปไหนแล้ววะ มี taser อะไรแถวนี้ฮะ อ๋อ
Uplink dropped.
อ๋อ โอ้ไม่ไหวฮะ <laughs> ค่อนข้างเล่นลำบากนิดนึงครับตัวนี้ คือเป็นตัวที่ยิงต้องแม่นนิดนึงฮะแล้วมันเป็น
Uplink acquired.
อาร์ พี จีด้วยครับ
Uplink dropped.
โอเคครับเราต้องพุ่งไป <laughs> วิ่งไม่ได้อะผมไม่ชอบมากเลยผมรู้สึกเหนื่อยกับการวิ่งไม่ได้มากๆเลยนะเนี่ยมันเดินแบบ
Uplink stolen.
ครับก็นะคิดว่าเป็นแท้งแล้วกันเพราะเลือดค่อนข้างเยอะครับห้าร้อยฮะ
Enemy uplink connected.
กระโดดขึ้นไปครับ แต่กด control นะครับเพื่อไอ้นี่ ได้นะครับ
Enemy uplink is at twenty-five percent.
เรียบร้อยแต่แรงครับแต่โดนทีคือหน้าสั่นนะตัวนี้ เออทุบพื้นเข้าไปเออหน้าสั่นไปดิ เออเออ reload ulti มาแล้วฮะ ulti ตัวนี้เป็น ช็อตสายฟ้านะครับ เป็นการช็อตสายฟ้าแบบนี้นะฮะ
Enemy uplink severed.
ซึ่งผมแนะนำให้ช็อต พวกเอ่อเรียกว่าไงอ่ะพวกคนดีกว่านะครับเพราะว่า มันเอ่อรุนแรงมากๆครับแต่ถ้าช็อตพวกหุ่นยนต์หรือว่าคอสเอ่อช็อตเอ่อจากจากน็อตเนี่ยจะเบามากนะครับเบาแบบเบาเหมือนสะกิดนะฮะ
Your uplink connected.
โอเคเรายึดมาได้แล้วผมว่าตัวนี้เหมาะกับการกันมากกว่าบุกนะฮะก็โอเคครับจะได้กันได้อือ อืออืออือมาเด reload มา ตัวอะไรกันเอ้ย โอ้ยโอ้ย เออ เรียบร้อยตายไปเนี่ยมันเหมาะกับการกันมากตัวนี้
Your uplink is at twenty-five percent.
ผมว่ามันเหมาะมากครับ ตายอีกหนึ่งฮะมา มา มา reload โอเคมีฮิวไหม no healer กระโดดไม่ขึ้นด้วยฮะรู้สึกน้ำตาไหลแถวนี้น่าจะมียาเนาะรู้สึกจะมีปะ น่าจะมี ปกติเอ่อตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นการ ยิงให้โดนนัดหนึ่งแล้วก็เอาปืนในนี่ช็อตเอาครับ
Your uplink is at fifty percent.
น่าจะตายมากกว่าฮะ กันไว้ครับกันไว้กันไว้ฮะ โอ้ my god ทุบทุบพื้นใส่หน้าทุบพื้นใส่หน้า reload เอ้มา เออเออ reload
Your uplink severed. Uplink lost.
เรียบร้อยครับหน้าสั่นไปฮะนี่ Gravity Q ปะล่ะ โอเควางไว้เพื่อนวางไว้วางไว้สวยงาม
Uplink acquired. Your uplink connected.
ulti เรามาละ
Your uplink is almost complete.
โอเคครับเรายึดเรียบร้อยละเราจะยึดจะเสร็จละ สังเกตปืนผมมีสติกเกอร์ด้วยนะ <laughs> คลิปที่ใส่สติกเกอร์ได้นะฮะ มามามา โอ้โอ้โอ้ โอ้โห รุนแรงรุนแรงว่ะ เออ เออ
Your uplink is down.
เรียบร้อยตาย เออตายหนึ่ง มีอีกปะวะจะหมดแล้วนะเลือดเนี่ยจะหมดแล้วนะ อ๋อโอเค ฮิวก่อนฮิวก่อน I need healing เกมนี้รู้สึกว่าเริ่มมันนะเกมนี้มันครับเกมนี้มันครับดูเดือดเลือดพล่านนะเพราะเราบุกไม่ได้ ฮะ
Your team scored.
มันเลยเดือดมากโอเคจุดเราได้แล้วจุดแรกนะฮะเรียกว่าใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ นะครับ นี่มีคน อืมโอ้ยิงยากยิงยาก
Uplink initializing.
ยิงยากแต่โดนทีคือหน้าสั่น คือผมว่ามันวัดเนี่ยครับตรงเนี้ยคือ เออ ช็อตมันช็อตมัน เรียบร้อย ฮ่าฮ่า
Uplink acquired.
อ๋อ ulti รู้สึกเพิ่มเลือดด้วยนะ โอเค reload ไปก่อน เฮ้ยโดนยึดว่ะ
Your uplink connected.
เออเออโอ้ หน้าสั่นเลยค่ะ โอ้ my god เอาไงดีครับเอ้ยตอนนี้เรายังเอ้ยเราเราแยกมาได้แล้วเราแยกมาได้แล้วเราคุ้มกันฮะผมวันนี้ผมเป็นฝ่ายคุ้มกันครับ ตอนนี้ skill คุ้มกันค่อนข้างหนาฮะบอกเลย
Your uplink is at twenty-five percent.
เออเออ โอ้ เอาโหเขาอุตส่าห์โอ้โหมันมีเพื่อนฮิวด้วยนี่หว่าถึงว่า
Uplink severed.
ทำไมถึกถึก ยิงมันยิงมันเอาเพื่อนเอาเพื่อนตายฮะบัตชันเอ้ยไม่ใช่จากกันนอสบัตชันอะไรของมึงไอ้บ้า
Uplink lost.
โอ้ยมันอยู่ข้างล่างเราเลยอะ
Uplink stolen.
เออ เออไปไหนเพื่อน reload โอ้ยิงยากยิงยากนะเนี่ยยิงยากไปไหนไปไหน ไปไหนไปด้วย
Uplink dropped.
เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ เออ reload
Uplink stolen.
ช็อตมันช็อตมันไม่เหรอเออ
Uplink dropped.
เออเออมาเด้มาเด้มาเด้ เนี่ย ของของจริงของจริงเขาแบบเล่นเล่นแบบนี้ครับผมไม่มาดิ
Uplink acquired.
reload reload นานจัง มามามา อ้า อ๋อ
Your uplink connected.
ฮ่าเออช็อตครับเออ อ้าอยู่ไหนวะมึงอยู่
Kill streak.
โอ้ my god ช็อตรัวๆ แต่หาศัตรูบ่
Your uplink is at fifty percent.
เจอครับผม นี่ผม kill ไปสิบสี่แล้วแต่ objective ผมไม่ได้ค่อยได้ทำฮะ นี่ถ้าเข้าไปเก็บ objective จะได้ อี เอ็กซ์ พีเยอะกว่านะฮะอัน
You might see me struggle, but you'll never see me quit.
นี้ reload อากาศอยู่นะ ฮะ ไม่โหลดนะฮะภาพไม่โหลด โอเคครับมา ไม่โหลดก็ไม่โหลดมา ผมพร้อมที่จะสู้มัน อะไรอุ้ยยิงยิงโดนตัวเองของตัวเองได้ด้วยเหรอ
Your uplink is almost complete.
ไม่ทุบพื้นไปทุบพื้นดิทุบพื้นไป reload ไงล่ะ no no ไอ้นี่ gaming ฮะ โอเค ping ping เราก็ไม่เยอะนะแต่ทำไมเราไอ้นี่โหลดไม่ขึ้นโอเค อาจจะเป็นที่เกมนะฮะ เออ ทุบพื้นใส่หน้าเด้
Your uplink severed.
เฮ้ยนี่มัน skill ulti ของไอ้นี่ ตัวพระตัวพระ เออ
Bless your heart.
อูไม่ไหวฮะ ผมไม่ถนัดเอาปืนไอ้นี่มายิงมันด้วยอะปืนไฟฟ้า
Enemy uplink connected. Enemy uplink is at fifty percent.
โอ้ยฝั่งนู้นเอาไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่ได้ <laughs> ภาพไม่ขึ้นเฉยเลย
If you ain't got a death wish, you better stay out of my way.
อะคืออะไร วะ น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะครับอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ช็อตตุดช็อตตุด จริงๆมีปืนเนาะ ไปครับอันนี้ผมถือ อาร์ พี จี อยู่นะฮะ สังเกตสังเกตได้
Enemy uplink is almost complete.
อ่ะ อ่าช็อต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 เด้ ช็อตเด้ช็อตเด้ช็อตเออ โอ้ my god kill ไปสิบหกแล้วฮะ เพื่อนเขาขึ้นกันทำไมเราไม่ขึ้นวะ โอเคขึ้นละผมก็จะขึ้นเพราะคุณเฮ้ยมันจะได้แล้วว่ะ เพื่อนเราต้องเข้านะ <laughs> อยากวิ่งอ่ะ เป็นตัวที่เล่นแล้วรู้สึกลำบากลำบากฮะลำบากใจฮะวิ่งก็ไม่ได้ โอเค เฮ้ยเพื่อนมันได้แล้วนะโอ้ my
Enemy scored.
reload โอเค
Uplink initializing.
เออเออ reload เออโอ้
Uplink acquired.
เออเออเออ
Your uplink connected.
เออ เออ โอเคอันลิฟ connect connect แล้วโอ้เลือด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 โอ้โหยังจะยิงเราตายอีกนะผมจะผมคิดผมก็จะกัดแบบจะกด E ไปแล้วอะแต่แบบเขานี่ใส่ผมอะโอเคครับเรายังมีเพื่อนคุ้มกันอยู่อ๋อสกอร์ไม่ลดด้วยนี่หว่าได้อยู่ครับเรียบร้อยฮะ
Your team scored.
เออเอออยู่ไหนวะเออหน้าสั่นไปน้อง
Uplink initializing.
เอางงดิ งงเหรอ งงเหรอครับผม reload
Uplink stolen.
โอ้โหเรียกว่าพุ่งเข้ามาแทงฮะโอ้ ulti แท้ ulti ทัสโลด้วยโอเค
Enemy uplink connected.
โอ้แห้งอีกแล้วครับศัตรูไปอัปเดตอีกแล้วเกมนี้สูสีมากฮะบอกเลยคืออันดับหนึ่งแล้ววะแต่เดินแบบโอ้ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจนี่ตัวนี้โอเคขึ้นไปครับช็อตครับผมไม่ล่ะมา
Enemy uplink is at twenty-five percent.
เขาเรียกว่า สายช็อตครับสายช็อตสายช็อตสายช็อตครับผมสายช็อตอ๋อเออ reload เออโอเคอ้าวจะช้าแต่ตัวนั้นน่ะเสียใจเลยครับโอเคเพื่อน เราทำอะไรกันอยู่ครับ
Enemy uplink is at fifty percent.
เอาหน้าสั่นเลยฮะนี่เพื่อนเรากำลังจะไปยึดให้ได้นะฮะอ๋อเพื่อนครับใจดีทำ objective หน่อยครับผมฆ่าให้ครับโอเคเพื่อนครับเราอยากไปช่วยครับแป๊บหนึ่งครับอืม reload อืมโอเค
Enemy uplink is almost complete.
โอเค เออโอ้ยอะไรเนี่ยรุนแรงจังวะโอเคเออ reload เออเราต้องเข้ายังไงดีวะมันเข้าลำบากครับมันมีโอ้ไม่ไหวฮะ <laughs> ศัตรูน่าจะได้แล้วครับ In enemy base ฮะตอนนี้ผมต้องวัดกันที่อันสุดท้ายแล้วครับผมว่าโอเคสูสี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 งี้ชอบผมว่าผมต้องทำ objective มาแล้วล่ะเรียบร้อยครับ
Enemy scored.
โอเค โดดไม่ขึ้นอีกเออ โอเคครับ
Uplink initializing.
อ๋อ โอ้โหไม่ไหวฮะโดนแบบนี้ โอ้โหเป็นตัวที่แพ้ระยะแพ้เรื่องการโดนยิงจริงนะ ตัวมันใหญ่ครับมันโดนยิงค่อนข้างง่ายครับ แล้วมันเป็นตัวที่ยิงไกลไม่ได้
Uplink stolen.
บั๊กอีกแล้ว <laughs> โอเค เรายึดมาได้ไหมหรือเพื่อนเรายึดวะต้องเพื่อนมันยึดไปแล้ว
Enemy uplink connected.
โอ้ my god เออ เพราะผมต้องอันติเข้าอ่ะ โอเคเราฆ่ามันได้หนึ่งฮะ มาช็อตครับผมโอ้ไม่ไหวฮะโดนไปสามตัว
Enemy uplink is at twenty-five percent.
อ๋อ my god ชนะไหมนี่ โอ้ ulti ulti มาครับ ulti มาแต่โดนแทงตายฮะ โอเค ฝั่งเรามีเวลสองฝั่งนู้นที่หนึ่งบ้างเวลสามว่ะ <laughs> โคตรโหด โปรเจกต์ มีพิมพ์ออด้วยนะ reload อืมอืมอืม
Enemy uplink is at fifty percent.
เออ reload เออ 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 เอออ๋อ slow reload อืม
Enemy uplink is almost complete.
จะตายแล้วนะเฮ้ยช็อตดิช็อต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  เออ reload oh my god เออ เออ เออโอเค reload แม่งเอ้ย เออเออ ไม่ไหวฮะ สูสีดูดีมากครับแมตช์นี้ โอ้ย โอ้เรียบร้อยได้ไหมได้สองคิวแต่โดน อาร์ พี จี ยิงตายไปฮะ เป็นยังไงครับ
Enemy uplink severed.
save มาได้ฮะโอ้โหเรียกว่า โอ้ my
Uplink dropped.
โอ้ my god
Uplink stolen.
โอ้ my god
Enemy uplink connected.
ช็อตแม่งเลยเอ
Enemy scored.
อ
You lose.
เรียบร้อยฮะโอ้โห แต่มันฮะแมตช์นี้มันจริงจังมากครับตั้งแต่เล่นมาแม่งไม่เคยมันขนาดนี้มาก่อน แพ้ฮะ <laughs> ไม่ถนัดนะตัวนี้มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์ผมนะตัว อาร์ พี จี นะ แต่คะแนนผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่เอ่ย หกพันสองร้อย ฮะ ก็ไม่น้อยนะครับ ถือว่ามันมากๆครับสำหรับแมตช์นี้เนาะ แล้วก็ตัวไททันนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่ถูกใจหลายๆคนนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ผมนะฮะตัวนี้ ผมว่าผมเล่นตัวยิงๆได้ น่าจะสนุกกว่านะครับผม ได้ S ไหม A ก็โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ คลิปต่อไปตัวสุดท้ายของตัวเบต้านะครับ ว่าจะเป็น เอ่อ เป็นตัวหมอเนาะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันครับ ไปพบกันใหม่คลิปต่อคลิปต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย